สวัสดีครับ ผมอาจารย์พี่เอนะครับ กับโครงการ ตัว เอ ไอ Mastery นะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับ Upskill Reskill นะครับ แล้วก็มุ่งเน้นกลุ่ม Young Smart Farmer ของภาคเหนือแล้วกัน เพราะตอนนี้ไม่ได้มีแค่จังหวัดเดียวแล้วนะครับ มีหลายจังหวัดแล้วเผื่ออาจจะมีหลาย ๆ จังหวัดที่ได้ดูลิงก์นี้ต่อด้วยนะครับ ก็ผมอยู่คณะบริหารธุรกิจที่มหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทิร์นนะครับ ใครว่าง ๆ ก็แวะมาแถวสนามบินก็แวะมาเที่ยวหาได้นะครับ วันนี้เป็น EP สาม แล้วนะครับ เราคุยเรื่องของความสำคัญของการวิเคราะห์ตลาดนะครับและเข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภค คือต้องต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนนะครับว่าซีรีส์เนี้ยมันจะเป็นตัวที่เป็น manual นะก็คือไม่ได้ใช้ เอ ไอ มากนักเนี่ยอยู่ประมาณสักสามสี่ ตอน หลังจากนั้นก็จะเป็น เอ ไอ ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวบางท่านเข้ามาบอกหัวข้อเป็น เอ ไอ Mastery ทำไมไม่เห็นมี เอ ไอ สักทีหนึ่งนะครับ ก็มันจำเป็นต้องต้องปูพื้นให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับ ในเรื่องของความสำคัญของการวิเคราะห์ตลาดนะครับ มันจะมีอยู่ สี่ เรื่องใหญ่ๆนะครับ เรื่องแรกเนี่ยคือท่านต้องรู้จักตลาดแล้วก็รู้จักลูกค้าตัวเองครับ ถ้าท่านไม่รู้จักลูกค้าตัวเองเนี่ยท่านก็จะไม่สามารถวิเคราะห์ตลาดใดๆได้เลยนะครับ การรู้จักลูกค้าตัวเองเนี่ยง่ายที่สุดเลย คนส่วนใหญ่ที่ซื้อสินค้าท่านเป็นใครนะครับ ครึ่งผมเชื่อว่าเกินครึ่งของเกษตรกรที่ดูอยู่จะบอกว่าเป็นพ่อค้าคนกลางนะครับ อันนี้ไม่ผิดนะ แต่ผมผมแนะนำท่านอย่างนี้แล้วกันว่า ถ้าเราให้รายได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์มาจากพ่อค้าคนกลางทั้งหมด และท่านไม่กระจายความเสี่ยงไปช่องทางอื่นเลยนะครับ แปลว่าวันหนึ่งถ้าเขาเลิกซื้อท่านก็ตายเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็เชียร์เลยนะครับไหนๆเราก็เจอกันแล้วเนี่ยอยากให้ขยายไปยังตัวอื่นบ้างนะครับ ช่องทางอื่นบ้าง ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะจบที่การแปรรูปผลผลิตเพื่อเพิ่มมูลค่านะครับ อันที่สองครับ ความสำคัญของการวิเคราะห์ตลาดคือมันช่วยให้เราพัฒนาสินค้าและบริการได้ตรงตามความต้องการหรือความอยากของลูกค้าได้ง่ายขึ้นนะครับ อันที่สามคือช่วยให้ท่านวางกลยุทธ์การตลาดได้ง่าย คือมันจะต่อกันมาเรื่อยๆอะครับ ถ้ารู้จักลูกค้าก็จะรู้ว่าลูกค้าอยากได้อะไร ลูกค้ามีปัญหาอะไรนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ เราก็เอาปัญหาเขาเนี่ยมาพัฒนาสินค้าหรือบริการ พอพัฒนาเสร็จปุ๊บเราก็ไปวางกลยุทธ์การตลาด พอได้กลยุทธ์การตลาดเสร็จแล้วก็ประเมินก็คือเอาแผนไปปรับใช้แล้วก็ดูว่ามัน work หรือไม่ work ยังไง สังเกตไหมครับ มันจะเริ่มต้นจากการรู้จักตลาดและผู้บริโภคเสมอ อันนี้คือ key success นะ หรือกุญแจสู่ความสำเร็จ ถ้าท่านไม่เข้าใจตัวแรก มันจะไปตัวที่เหลือไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เลยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ค่อนข้างมากนะครับ ลองดูนะทำไมเราต้องไปเข้าใจ ปัญหาหรือพฤติกรรมของลูกค้าด้วยนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยคือเราเอาความอยากของเขามาพัฒนาสินค้าใหม่นะครับ เราเอาปัญหาของเขามาพัฒนาสินค้าใหม่ อันที่สองคือถ้าเรารู้จักเขาเราก็จะเลือกกลยุทธ์เฉพาะกลุ่มครับ คือต้องบอกก่อนว่า บางคนบอกว่าทำตลาดออนไลน์ไปที่ Facebook อย่างเดียวไป Instagram ไป TikTok ไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ แต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะสื่อพวกนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าจริตของคนดูอ่ะ นะครับหรือพฤติกรรมของคนคนนั้นที่เป็นลูกค้าเราเนี่ยเขาชอบสื่อพวกนั้นหรือเปล่าถ้าเป็นผู้สูงวัยเนี่ย TikTok อาจจะไม่ใช่นะครับ Instagram ไม่ใช่แน่ๆอาจจะเป็น Facebook กับ ไลน์ อย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเป็นคนในพื้นที่ห่างไกลที่สัญญาณ สี่จี ห้าจี ไปไม่ถึงนะครับรถแห่จะยังใช้ได้อยู่นะครับป้ายโฆษณาโปสเตอร์อาจจะยังใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าท่านเป็นใครอันที่สามคือพอเรารู้ว่าเขาเป็นใครเราพัฒนาให้เขาแล้วเราก็จะได้ดูแลความสัมพันธ์กับเขาได้เพราะลูกค้าแต่ละเจนต้องการการดูแลที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับอันที่สี่คือเราก็คุยเขารู้เรื่องว่าง่ายนะครับเพิ่มประสิทธิภาพในการสื่อสารกับเขาได้ง่ายขึ้นและสุดท้ายคือมันจะนำมาซึ่งยอดขายที่เติบโตขึ้นเพราะลูกค้า happy กับเราเขาเห็นว่าเราเข้าใจในสิ่งที่เขาเป็นอยู่แล้วเขาอยากได้นะครับมันก็จะลงตัวได้ง่ายกว่านะครับ อันนี้เป็นแนวโน้มที่กำลังดังตอนนี้นะใครๆก็กลัวตายนะครับ ยิ่งหลังโควิดเนี่ย ช่วงเวลาที่เป็น after covid เนี่ยคนจะกลัวตายหนักกว่าเดิมอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มสินค้าเกษตรปลอดภัยมันก็เลยเติบโตแบบก้าวกระโดดมากๆนะครับ การเติบโตของตลาดสินค้าเกษตรอินทรีย์นะครับและปลอดสารพิษมาแรงมากนะครับรวมไปถึงการพัฒนามาตรฐานและการรับรองคุณภาพสินค้าเกษตรปลอดภัยนะครับถือว่าเป็นยันเลยก็แล้วกันนะครับเป็นยันที่แปะไว้ที่ฉลากเนี่ยมันทำให้กระตุ้นการตัดสินใจซื้อได้ง่ายนะครับแล้วก็ณวันนี้นะครับสินค้าเกษตรถึงแม้จะเป็นสินค้าสดนะครับแต่ก็สามารถที่จะมีช่องทางการขายทั้งออนไลน์และออฟไลน์ได้นะครับด้วยเทคโนโลยีการขนส่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ลูกค้าต้องการอะไรบ้างครับ ลูกค้าอยากได้ของที่กินแล้วตายยากนะครับไม่มีสารเคมีตกค้างนะครับแล้วก็เขาซีเรียสกับการบริโภคอาหารเพื่อป้องกันโรคนะครับพอลูกค้าสนใจเรื่องนี้รสชาติมันจะถูกให้ความสำคัญลดลงบ้าง นะครับของอร่อยมักจะไม่ค่อยดีเพราะมันปรุงเยอะ แต่ถ้าของที่ไม่อร่อยคือเป็นรสธรรมชาติเนี่ยมักจะดีนะครับเพราะการปรุงมันจะน้อยนะครับ ลูกค้าเริ่มสนใจที่มาครับสนใจกระบวนการในการปลูกเพราะฉะนั้นความพยายามของหน่วยงานรัฐที่จะทำเรื่องของการตรวจสอบย้อนกลับไม่ว่าจะเป็น คิว อาร์ code เป็นลิงก์เว็บไซต์ไปก็แล้วแต่เนี่ยก็เลยมีบทบาทสำคัญเพราะฉะนั้นท่านเองถึงแม้ท่านจะปลูกในบ้านของท่านเองในสวนของท่านเองไม่มีคนเห็นหรอกนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเราควรจะทำการบันทึกเพื่อให้เห็นเรื่องของความน่าเชื่อถือและมาตรฐานในการปลูกด้วยนะครับ และลูกค้ายอมที่จะจ่ายเงินเยอะๆจ่ายแพงเพื่อให้มั่นใจว่าสินค้าที่ได้มันเป็นสินค้าที่ดีจริงๆนะครับ เวลาที่เราแบ่งกลุ่มเป้าหมายลูกค้านะครับมันมีวิธีการแบ่งหลายวิธีมากเลยอันนี้ผมแบ่งตาม segment นะอันแรกเลยคือแบ่งตามลักษณะทางประชากรศาสตร์อันนี้คือ basic ที่สุดนะครับอายุว่าเป็นวัยรุ่นวัยทำงานผู้สูงวัยรายได้สูงปานกลางต่ำ จบอะไรมานะครับปัจจุบันเนี่ยเกณฑ์เรื่องการศึกษาเนี่ยก็ไม่ค่อยให้ความสำคัญกันเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะว่า มันไม่ได้แปลว่าจบมาน้อยแล้วจะไม่ใช่ลูกค้าก็คงไม่ใช่นะครับณวันนี้มันมีปัจจัยอื่นเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วนะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับเป็นการแบ่งลูกค้าตามพฤติกรรมการบริโภคครับ ประเภทแรกแบบใส่ใจสุขภาพมาก ประเภทที่สองคือชอบอาหารออร์แกนิก ประเภทที่สามชอบความสะดวกรวดเร็ว มันต่างกันนะ ถ้าใส่ใจสุขภาพก็ซีเรียสจริงจังนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าชอบอาหารออร์แกนิกก็จะสนใจเรื่องต้นทาง แล้วก็สติกเกอร์ที่ติดอยู่แล้วก็มาตรฐานที่เราได้ แต่ถ้าประเภทที่สามต้องการความสะดวกรวดเร็วเนี่ยอาจจะมองข้ามเรื่องสุขภาพเรื่องออร์แกนิกไปบ้างนะครับ ลูกค้าอีกแบบหนึ่งก็คือเราแบ่งลูกค้าตามไลฟ์สไตล์ครับวิถีการดำรงชีวิตของเขานะครับก็จะมีรักโลก อันนี้ก็จริงจังบรรจุภัณฑ์วิธีการปลูก การได้มาแรงงานที่ใช้นะครับซีเรียสจริงจังไปเลยกับอีกแบบหนึ่งคือต้องการของสดเพื่อไปทำอาหารกินเองที่บ้าน หรือคนที่มาตรฐานมีแค่ไหนไม่รู้นะครับแต่ขอให้มันเป็นสินค้าที่มีจำหน่ายในท้องถิ่นนั้นๆ เท่านั้น อันนี้อาจจะเหมาะกับสินค้าประเภท จี ไอ นะครับก็คือเป็นสินค้าที่บอกถึงลักษณะทางภูมิศาสตร์ที่มันเกิดขึ้นมาตรงนั้นนะครับที่เป็นสินค้าโดดเด่นประจำถิ่นนะครับ หน้าสุดท้ายของ อี พี นี้นะครับเวลาที่เราเลือกตลาดนะครับมันจะมีสามตลาดให้ท่านเลือกนะครับตลาดที่หนึ่งเขาเรียกว่าตลาดผู้บริโภคโดยตรงนะครับ direct ตรงไปหาเลยนะครับก็จะเป็นตลาดสดตลาดนัดซูเปอร์มาร์เก็ตร้านค้าเฉพาะทางนะครับเช่นร้านขายสินค้าออร์แกนิกตลาดออนไลน์อีคอมเมิร์ซแพลตฟอร์มต่างๆพวกนี้นะครับก็เป็นเราขายให้ลูกค้าโดยตรงไม่ผ่านคนกลางนะครับข้อดีคือตรงไปตรงมาข้อเสียคือเหนื่อยครับเพราะตลาดมันใหญ่มากแล้วมันละเอียดมากนะครับบางทีเนี่ยเราก็รับแรงกดดันไม่ไหวเหมือนกันนะครับเราก็อยากจะหาคนอื่นมาทำการตลาดให้ก็จะขยับไปสู่ส่วนที่สองเขาเรียกว่าตลาด บี ทู บี นะครับ บี ทู บี เนี่ยก็คือธุรกิจขายให้กับธุรกิจด้วยกันไม่ได้ขายให้กับลูกค้าที่ไปกินหรือไปใช้คนสุดท้ายนะครับเช่นขายสินค้าเกษตรให้ร้านอาหารขายให้โรงแรมขายให้โรงพยาบาลสถานศึกษาหรือผู้ผลิตอาหารแปรรูปซึ่งต้องเอาไปทำต่ออีกนิดนึงถึงจะกินได้นะครับยังไม่ได้กินได้ตอนที่ซื้อไปนะครับกับตลาดประเภทสุดท้ายที่หลายคนใฝ่ฝันอยู่ก็คือตลาดส่งออกนะครับตลาดส่งออกเนี่ย ก็จะเน้นประเทศที่มีความต้องการสินค้าเกษตรคุณภาพสูงบางคนไม่รู้เลยว่าประเทศไหนสนใจอะไรเดี๋ยวไปดูในตอน อี พี ต่อจากนี้นะจะเริ่มเห็นแล้วว่าเราจะดูตลาดยังไงนะครับแล้วก็สินค้าเฉพาะทางนะครับเช่นออร์แกนิกหรือสินค้าพิเศษนะครับพวกนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตลาดมันเติบโตเพราะฉะนั้นถ้าย้อนไปดูตั้งแต่แรกเนี่ยเราจะพบว่า ความสำคัญของการวิเคราะห์ตลาดเลยซีเรียสนะเราต้องรู้ว่าลูกค้าเราเป็นใครแล้วตลาดนั้นนะมันจะปรากฏขึ้นมาเองว่ามันอยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็ถ้าเรารู้ด้วยว่าเขาอยากได้อะไรเขามีปัญหาเรื่องอะไรอยู่เนี่ยท่านก็จะพัฒนาสินค้าได้ง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยว อี พี หน้าเรามาดูกันต่อนะครับว่าเราจะปรับใช้ เอ ไอ เข้าไปช่วยอย่างไรตอนนี้เริ่มที่จะเข้า เอ ไอ แล้วนะหลังจากที่เราคุยแบบทฤษฎีไปประมาณสาม อี พี แล้วนะครับเดี๋ยวตั้งแต่ อี พี หน้าเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเริ่มเข้าไปแตะเทคโนโลยีทางการตลาดแล้วก็ตัว เอ ไอ บ้างแล้วในบางส่วนเพื่อให้ท่านสามารถยกระดับศักยภาพของธุรกิจเกษตรได้จริงๆนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ